สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเรียนกันเกี่ยวกับการหารากที่ 2 ของจำนวนเต็มนะซึ่งเป็นเนื้อหาระดับมัธยมต้นก็ตั้งชื่อเหมือนกับคลิปคราวที่แล้วหารสังเคราะห์ทำไมทำแบบนี้แล้วได้มาดูตัวอย่างกันนะการหารากที่ 2 ของจำนวนเต็มโดยเลียนแบบการหารยาว อย่างเช่นการหารากที่ 2 ของ 841 เอาเลข 841 มาเขียนตั้งละแบ่งตัวเลขนะทีละ 2 หลักแล้วก็ตัวนี้นะก็เหลือหลักเดียวก็ไม่เป็นไรนะ 2 หลักแบ่งละแล้วก็ตัวนี้ 1 หลัก ถัดไปนะหาจำนวนเต็มที่นะยกกำลัง2แล้วมีค่าไม่เกิน 8 เราก็เลือกเลข 2 2คูณ2เป็น 4 4ลบ8เหลือ 4 ดึง 41 ลงมาเนี่ยเวลาเรียนหนังสือก็จะทำอย่างนี้ทุกคนนะถัดไปนะเลข 2 ตัวนี้เอา 2 คูณเป็น 4 หาตัวเลขมาแทนในหลักหน่วยตรงนี้ นะตอนนี้ 4 เป็นเลขหลัก 10 แล้วนะเลือกเลขที่นะแทนไปแล้วนะเลข 9 49คูณ9ได้ 441นะนี่ก็ถือว่ารากที่ 2 ของ 841 คือ 29นะก็มีคำถามว่านะทำไมทำแบบนี้แล้วได้ทำไมต้องเลือกเลข2นะยกกำลัง2มีค่าไม่เกิน 8 มาใช้งาน นะทำไมนะต้องเอา 2 คูณแล้วกลายเป็น 4ทำไมต้องเอาตัวเลขมาแทนในหลักหน่วย และเอาตัวเลขนั้นนะคูณของทั้งหมดนะมีหลายทำไมเหมือนกันเพราะในระดับการเรียนนะมัธยมศึกษาตอนต้นทุกคนที่หารากที่ 2 โดยการตั้งหารยาวแบบนี้เนี่ยนะก็จะได้รากที่ 2 เหมือนกันเนี่ยมีทำไมอยู่หลายที่เหมือนกัน เบื้องหลังก็คือการจัดรูปพีชคณิต การจัดรูปพีชคณิตเราก็มองดูว่า 841 มองเป็นนะ a1 คูณ10บวก a0 ทั้งหมดยกกำลัง2นี่ก็คือรากที่ 2 841 ก็หมายถึง8คูณ100บวก4คูณ10บวก1 a1 คูณ10บวก a0 นะกระจายแล้วก็ได้เป็น a1 คูณ10 ทั้งหมดกำลัง2 2คูณ a1 คูณ10 นี่มองเป็นชิ้นเดียวกันนะแล้วคูณด้วย a0 นะ a0 กำลัง2ขณะนี้เนี่ย a1 a0 นี่เป็นเลขโดดนะคือ0 1 2 3นะเพราะว่าตอนนี้เป็นเลขฐาน 10 สังเกตดูบรรทัดเนี้ยนะบรรทัดที่แหลงตรงเนี้ยนะมันจะเท่ากันได้นั้นน่ะเราก็มองดูนะ800นะ นี่หลักร้อยเห็นไหมสองข้างจะเท่ากันได้เราก็ต้องเลือกให้เหมาะสม a1 เป็นอะไรดีนะเป็น 1 ก็น้อยไปเป็น3มันกลายเป็น900มันก็ล้นตัวนี้นะเพราะฉะนั้นคำว่าเลือกจำนวนเต็มมากสุดที่ยกกำลังสองแล้วมีค่าไม่เกิน 8 ความหมายแฝงก็คือมันคูณด้วย 10 แล้วอย่าให้เกิน 800 แต่นี้เวลาพูดโดยย่อคือจำนวนเต็ม 1 หลักยกกำลังสองแล้วมีค่าไม่เกิน 8 เห็นไหมที่สอนหนังสือกันนะความหมายก็คือตรงไหนนี่นะทำไมเอา 4 ไปลบ 8 ความหมายก็คือ ด้านเนี้ยยกกำลังแล้วนะมันกลายเป็น400 400 ก็มาลบด้านนี้ไง800 ลบด้วย400 เพราะฉะนั้น841 ลบด้วย400นะเพียงแต่ว่าครูเข้าใจดีบอกว่าไม่ต้องเขียนเลข0 2ตัวนี้ตกลงกันแล้วนะ4ตัวนี้มันคือ400เพราะฉะนั้นเลขที่ได้ก็441นี่ไง441เตรียมไว้สำหรับขั้นถัดไปขณะนี้2ข้างนี้เท่ากันแล้วนะ2ข้างนี้เท่ากันละนอกจากเท่ากันแล้วยังรู้ว่า a1 นั่นน่ะเลือกแล้วนะ a1 มีค่าเป็น2ติดสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะจะได้เห็นความหมายว่าต่อไปเราคงต้องหา a0 กันนะขณะนี้นะ a1 มีค่าเป็น2แทนค่าลงไปแล้วคำว่า a1 มีค่าเป็น2นั่นน่ะนะก็จะตอบคำถามได้ว่า ทำไมจากบรรทัดนี้ ต้องคูณด้วย2กลายเป็น4มาดูเบื้องหลังดิบรรทัดนี้441ต้องเอา2คูณเลขต้องเอา2คูณ a0 คูณ10ความหมายคือตัวนี้เห็นไหม ความหมายก็คือต้องเอา2คูณตัวเลขในหลัก a1 กลายเป็นเลขหลัก10ของการ หาพจน์ถัดไปเนี่ยเพราะคำว่า จากนี่มานี่เอา2คูณ หมายถึงเลข2ตัวนี้ไงเลข2คูณตัวเลขในหลักที่10หลักหน่วยรอไว้ก่อนเพราะทำงานจริงบรรทัดนี้เนี่ย a1 ถูกแทนด้วย2แล้ว2ตัวนี้คูณ โดยการจัดรูปพีชคณิต2ตัวนี้คูณตรงกับข้อตกลงว่า2คูณ ได้4ต่อไปขณะนี้เนี่ยมันมีความหมายแฝงว่า40บวกนิดนึงก็คือ a0 a0 อาจจะเป็นเลข0 1 2 3 หรือ 9 ก็ได้40บวก a0 คูณด้วย a0 เราก็ต้องเลือก0ได้ไหม1ได้ไหม2ได้ไหมสุดท้ายต้องเลือก a0 เป็นเลข9เพราะในหน้านี้เนี่ยเป็นการสรุปโดยรวมก็คือแต่ละขั้นตอนจะแฝงความหมายไว้หมดเลย2คูณ หลัก10มันก็หมายถึงว่าดึงตัวร่วมออกไปนี่ไง a0 อยู่ด้านนอกรอที่จะคูณอยู่2คูณ a1 คูณ10นี่คือเลขหลัก10นะก็กลายเป็น40บวก a0 บวก a0 ตรงนี้ก็ตรงกับคำว่า a และมีหางเป็นเลข a0 นะ 4a0 คูณด้วย a0 มันตรงกับคำเนี่ย ตรงกับตัวนี้ นะหรือบรรทัดนี้ก็40บวก a0 คูณด้วย a0 นะ มันความหมายที่ตกลงกันนะ เราก็ต้องเลือกว่าจะเป็นเลข1 2 3อะไรก็ตามสุดท้ายปัญหาตรงหน้าขณะนี้เลือกเป็นเลข9นะ49คูณ9ได้441เพราะรากที่2ของ841ก็คือ29เพราะฉะนั้นการหารากที่2โดยการตั้งหารยาวก็มาจากข้อตกลงการจัดรูปพีชคณิตมาดูตัวอย่างนะ 55,669 จงหารากที่2เนี่ย แบ่งตัวเลขทีละ2หลักนะก็คงมีคำถามในใจนะทำไมอีกแล้วทำไมต้องเป็น2หลักก็เพราะว่าเลข1หน่วยนะเลข0 1 2 3พอยกกำลัง2แล้วเนี่ย มันต้องใช้ไปถึง2หลักไปถึงขั้นนะ9ยกกำลัง2คือ81มันต้องเผื่อไว้ก่อนทางการหารากที่2ก็ต้อง แบ่งท่อนทีละ2หลัก นะข้างหน้าเหลือหลักเดียวหรือ2หลักก็ปล่อยไปแบ่งแล้วนะจำนวนเต็มค่ามากสุดที่ยกกำลัง2แล้วไม่เกิน5 2กำลัง2ไง2กำลัง2นะหรือ2คูณ2ความหมายเหมือนกันแหละนะได้4 5ลบ4แล้ว1 2คูณ2ลงมากลายเป็น4นี่คือหลัก10เราต้องหาเลขหลักหน่วยละนะเลขหลักหน่วยตัวนี้เป็นอะไรดีแล้วคูณทั้งหมดน้อยกว่าหรือเท่ากับแล้วก็ลองตัวเลข1 2 3 4ลองเรื่อยๆนะสุดท้ายได้เลข3 43คูณ3นะ43คูณ3ได้นะ129ลบกันแล้วก็เหลือ27นะอย่าลืมนะความหมายแฝงทุกขั้นตอนเนี่ยความหมายมันตั้งแต่แรกเนี่ยมันคือ 40,000 40,000 ลบตัวนี้ได้ตัวนี้เพียงแต่ว่า0 0ครูเข้าใจดีไม่ต้องเขียนนะรู้กัน27ถัดไปก็ดึง96ลงมามาถึงขั้นตอนนี้ละ2คูณนะอย่าลืมนะการจัดรูปพีชคณิตนั่นนะคูณแต่หลักนี้2คูณ3ได้6 460บวกอะไรอีกสักนิดหนึ่ง460ก็ตรงกับคำว่าหาจำนวนหลักหน่วยนะ0 1 2 3ถึง9นะ มาคูณกับ460บวกนิดหนึ่งนี่แหละแล้วก็ลองตัวเลข1 2 3 4 5 6สุดท้ายได้เลข6 4 4 6คูณด้วย6มีค่าเป็น2796นะก็แปลว่า รากที่2ของ 55,696 มีค่าเป็น236เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะก็คงตอบคำถามที่สำคัญได้สำหรับนักเรียนมัธยมต้นนะว่า ทำไม2คูณ2ได้4ทำไมนะ พอขั้นหลักร้อยทำไมต้องเอา2คูณ3เบื้องหลังมันคือการจัดรูปพีชคณิต สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับนะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ ทำไมทำอย่างนี้แล้วได้